เมย์จ๋า
เอาเลยบ่
หิวยัง หิวยังครับ
เอามุมไหน
อ่ะ
พี่เมย์ป้อนบ่ป้อนให้เขาหยิบเอง
ให้เขากินเองเลย
อ่ะพี่เมย์แตงโม
อ่ะกินแตงโม
ของหวาน
อืม ขอบคุณนะครับ
น้องหยิบได้ไหมอ่ะหนูหยิบไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณ
มาหยิบให้
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
หยิบให้ไหม
เขาหยิบเองได้
น้องหยิบไม่ได้
หยิบเองได้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยความรักความ เมตตานะครับ นี่มีผบมา ช่วยด้วยนะครับ มาช่วยเสริม อืมแซ่บ
หยิบไม่ได้อ่ะ
ๆได้ อร่อยไหมเมย์นี่ผบมาเอาใจด้วยวันนี้ เมย์ อร่อยก็ขอบคุณค่าด้วยเมย์จ๋าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณ
ไม่เสียงเหรอมี่
เสียงไม่มีเลยเมย์ ขอบคุณทุกความรักความเมตตานะครับ
เคี้ยวอยู่หรือเปล่า
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เมย์จ๋า ขอบคุณค่ะ จ๋าแล้วใจอีกจ๋าก่อนลูกเมย์ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ